แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราแนะนำชื่อช่องว่าสวัสดีค่ะนี่ก็คือช่องของสไปรท์บ้าง มันสั้นคุณมัม
เออ
มันคือแบบคำมันเป็นคำแบบคำห้วนเนาะ
เออ
แล้วก็คนจะฮะ
มันฟังแล้วมันอาจจะสั้นห้วนไปนิดนึง
อะไรแบบนี้ฮะ ไม่เข้าหู
ห้วนไปหน่อยถูกต้องเราก็เลยแบบว่าอันไหนที่มันสั้นเราชอบทำให้มันยาวขึ้น
ครับ
อันไหนที่มันยาวเราจะทำให้มันย่อ
อ่า
ก็เธอจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าเป็นบาเฮเลบีเฮฮาเลเฮไปเรื่อยๆแล้วแต่เรา มันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยจับจุดมาฟังไม่รู้เรื่องว่าเป็นบาบาบิแล้วกันประมาณนี้ เพราะว่าพี่สาวชื่อปราง
อืม
ก็แทนที่จะตอนแรกคุณพ่อจะบอกว่าจะชื่อเปรม
เปรม
เปรมกับปราง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ดูไม่เก๋ก็เลยชื่อไปป์
อ๋อ โอ้ยดีกว่า
ก็เลยเป็นไปป์ธนาคาร
อ่า
อ่ะโอเคอันนี้เก๋ถ้าแบบมีคนบอกว่าเฮ้ยมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อไปธนาคาร
เก๋
นี่ต้องหล่อเลย
ใช
อ่า
่
ใช่มันหล่อเลย
ใช่ไหม
ดูเท่แน่นอน
ดูเท่ดูเท่ซึ่งก็หล่อจริงๆในตอนเด็กก็หล่อ
เออ อืม
ใช่
จริงๆ
ครับครับผม
คมคม feel
คุณแม่นึกหน้าตอนนั้นไม่ออกเลย
ครับผม
คมคมอะไรต่างๆบาบาบีเนี่ยมันมาจากเป็นการที่เราเนี่ยทำเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะมัม
บาบาบิมาจากไหน
ครับ
แล้วก็ตั้งชื่อช่องของเราเนี่ยว่าชื่อว่าสไปรท์บัง ทีนี้เนี่ย
สไปซ์เลยนะ
บัง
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 ปลา
บังป่าแต่ว่าคำว่าบังเนี่ยมันมาจากชื่อเพลง เมื่อก่อนเนี่ยเรามีเพลงไปเป็น
อืม
featuring กับคุณไบรอันตันเป็นชื่อเพลงว่าบางบางบางบายบางเฮ้บางบางบายบางเฮ้อย่างนี้เป็นชื่อเพลงบ้าง ทีนี้เนี่ยเราก็เลยแบบว่าเอาชื่อเพลงที่หลายๆ
ครับ
คนรู้จักเราจากเพลงนี้
ครับ
มาตั้งเป็นชื่อช่อง YouTube
เขาจะได้นึกถึง
อืม
ชื่อว่าใช่สไปรท์บ้าง
ออก
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราแนะนำชื่อช่องว่าสวัสดีค่ะนี่ก็คือช่องของสไปรท์บ้าง มันสั้นคุณมัม
เออ
มันคือแบบคำมันเป็นคำแบบคำห้วนเนาะ
เออ
แล้วก็คนจะฮะ
มันฟังแล้วมันอาจจะสั้นห้วนไปนิดนึง
อะไรแบบนี้ฮะ ไม่เข้าหู
ห้วนไปหน่อยถูกต้องเราก็เลยแบบว่าอันไหนที่มันสั้นเราชอบทำให้มันยาวขึ้น
ครับ
อันไหนที่มันยาวเราจะทำให้มันย่อ
อ่า
ก็เธอจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าเป็นบาเฮเลบีเฮฮาเลเฮไปเรื่อยๆแล้วแต่เรา มันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยจับจุดมาฟังไม่รู้เรื่องว่าเป็นบาบาบิแล้วกัน ประมาณนี้
นี่
ใช่
คุณรวบรัดจนมันมาแบบมัน
สั้นๆ แต่จริงๆ แล้วเราแบบยาวกว่านั้นบางทีไม่ใช่บอใบไม้ด้วยซ้ำ
สั้นๆอ่ะ อ่า
ไม่ได้ relate กับคำว่าบังก็เป็นแบบพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซเลฮาละไปเลยก็เป็นอื่นๆ
อ่า
แต่คนก็เป็นบาบาบีละกันเหมือนให้เป็นแบบ AKA
เขา
อ่า
ก็ได้เรียกง่ายด้วย
ง่ายๆสำหรับเขาแล้วก็กลายเป็นมันมาจนถึงทุกวันนี้ที่เรากลายเป็นว่าสไปรท์บาบาบีก็ดีเหมือนกันชื่อสไปรท์มันเยอะในวงการ
อืม ครับ อืม
ก็แต่พอมาเป็นสไปรท์บาบาบีก็ รู้ว่ามีคนเดียว
คนเดียว
ใช่พอถามว่าสไปซ์เอาสไปซ์ไหนบาบาบิเหรออ่ะก็จะรู้
อืม อืม
ใช่ค่ะมา
เลย
อืม
แล้วคอนเทนต์ตอนนี้ในช่องทำอะไรบ้างในคอนเทนต์
ในช่องก็ทำเกี่ยวกับนางงามเป็นหลัก
ครับ
แต่นอกจากนั้นก็มีแบบว่าเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ความสวยความงาม อาหารการกินผู้ชาย
ครับ
อะไรที่เป็นความสนใจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำทุกอย่างที่มีในช่องในเพจ
อืม
Facebook ก็จะชื่อว่าสไปรท์ไงที่ไหล่กว้าง เป็นคนแบบโครงใหญ่เป็นแบบเป็นโครงแบบฝรั่งอะไรอย่างงี้
ครับ
อ๋อในเพ จ
ชื่อว่าสไปไงที่ไหล่กว้าง
เออฉันเห็นน่ะเพจเนี้ยลงนางงาม
ลงนางงาม
แล้วฉันก็นางงามคนนี้มันลงเองเหรอวะหรือมันไหล่กว้างนี่ซูมไหล่ด้วย
ใช่ก็ลงคอนเทนต์คนเยอะแยะมากมายจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของนางงามก็ทุกอย่างที่เราสนใจอย่างช่วงนี้มีการประกวดวอลเลย์บอลเราก็ลงวอลเลย์
เหรอ
ใช่เป็นคนแบบชอบดูกีฬาชอบดูวอลเลย์หรือว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องแฟชั่นงานเดินพรมอะไรต่างๆแล้วก็แบบ
สิ่งที่เราสนใจ
ถูกต้อง